สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นสอนการคาลิเบรต IMU นะครับ การคาลิเบรต IMU นั้นแนะนำให้ทำทุกวันก่อนการทำการขึ้นบินนะครับ เพราะว่าจะทำให้โดรนของเรานั้นบินนิ่มและก็นิ่งขึ้นนะครับ เปิดแอปมาหน้าแรกแล้วก็คลิกไปที่ Start ครับ แล้วก็ไปที่จุด 3 ขีดบนขวามือ แล้วก็เข้ามาที่รูปโดรนนะครับ ตรงซ้ายมือครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เข้ามาที่การสอบเทียบมาตรวัดความเร่งอะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเนี่ยรอสัก 8 วินาทีครับ โดรนเราจะไฟกระพริบๆแล้วขึ้นสีเขียว เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ตรงคำว่าสมบูรณ์ เป็นการเสร็จเรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นการทำให้โดรนเราเนี่ยบินนิ่มและนิ่งขึ้นครับ ง่ายๆนิดเดียวเองครับ ขอบคุณครับ